สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว DMCnews ในช่วงเช้านี้กันค่ะ จากภัยน้ำท่วมในช่วงนี้นะคะ ก็ประสบกับภัยพิบัติในหลาย ๆ พื้นที่ในประเทศไทยค่ะ ซึ่งทางท่านผู้มีบุญนะคะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ยังส่งความช่วยเหลือไปอย่างตลอดต่อเนื่อง เช่นเดียวกับที่จังหวัดระยอง ท่านผู้มีบุญก็ได้จัดตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ถึง 109 รูปด้วยกันค่ะ ทานน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ คุณนิชภาพลอยพีระก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมรับชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับการช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ด้านหน้าอนุสาวรีย์สุนทรภู่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ อนุสรณ์สถานแห่งนี้อีกสักครู่จะมีพิธีตักบาตรพระ 109 รูป ซึ่งเป็นการส่งมอบทานน้ำใจจากชาวจังหวัดระยอง ไปยังพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบอุทกภัยทั่วประเทศในขณะนี้ค่ะ คณะสงฆ์อำเภอแกลงร่วมกับเทศบาลสุนทรภู่ ชมรมสายทานธรรม และชมรมฟื้นฟูศีลธรรมท้องถิ่นไทย จึงได้ร่วมกันจัดตักบาตรพระ 109 รูป ในโครงการทานน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วม ซึ่งจัดขึ้นณบริเวณหน้าอนุสาวรีย์สุนทรภู่ ตำบลกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ทั้งนี้เพื่อเป็นการแก้ปัญหาอุทกภัย โดยการสร้างมหากุศลให้เกิดขึ้นกับแผ่นดินไทย อีกทั้งยังเป็นการประสานทานน้ำใจของชาวอำเภอแกลง โดยมีองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย หรืออสมท จังหวัดระยอง เป็นผู้อาสาส่งมอบให้ถึงมือผู้ประสบอุทกภัย งานตักบาตรครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูธรรมสารโสภิต เจ้าคณะอำเภอแกลง เจ้าอาวาสวัดถนนกะเพราเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
เห็นอกเห็นใจผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ได้รับในวันนี้ก็ถือว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผู้ที่กำลังประสบ ภัยอยู่ในขณะนี้ได้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้
ขณะที่นายคเชนแจ่มใส นายกเทศมนตรีเทศบาลสุนทรภู่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ขณะเดียวกันก่อนมีพิธีตักบาตรภายในงานได้ตั้งจุดรับถวายข้าวสารอาหารแห้งจากชาวบ้านที่มีจิตศรัทธา โดยนำมาถวายเป็นบรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่ เพื่อสะดวกในการคัดแยกและเคลื่อนย้ายทำให้ถึงมือผู้ประสบอุทกภัยได้เร็วยิ่งขึ้น สายฝนที่ตกโปรยปรายตลอดงานในวันนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อชาวจังหวัดระยองแต่อย่างใด ทั้งนี้ยังเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยทั่วประเทศในขณะนี้อย่างแท้จริง เพราะเราคนไทยไม่ทิ้งกัน ทีมข่าว DMCnews รายงาน
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการปิดภาคเรียนของน้องๆนักเรียนหลายๆท่านนะคะ ทางชมรมพุทธศาสตร์สากลในสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ค่ะ ก็ได้จัดค่าย V-Star Challenge Episode 6 นะคะ ค่ายลูกเสือดักแด้โดโด จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้องๆเยาวชนค่ะ ทีมงานฟื้นฟูศีลธรรมโลกภาคอีสาน ได้จัดค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรม V-Star Challenge โดยมีนักเรียนแกนนำ V-Star ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใน 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ และจังหวัดยโสธร เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ซึ่งน้องๆทุกคนได้เรียนรู้ในเรื่องของความเคารพ วินัย อดทน การฝึกถวายกระเช้าผลไม้ การจัดกิจกรรมตักบาตร และมารยาทชาวพุทธ อาทิ ฐานปัดกวาดเช็ดถู การขัดวิมานสรานรม การจัดพับเก็บ การลุกนั่งกราบไหว้ เป็นต้น และก่อนจบโครงการน้องๆแกนนำ V-Star ทุกคน ได้ร่วมสัมมนา V-Star Leader Activity V-Star Club วัดร้างวัดรุ่ง จากนั้นเป็นพิธีมอบใบประกาศและพิธีปิดโครงการ ซึ่งน้องๆที่เข้ารับการอบรมมีความตั้งใจที่จะนำความรู้ที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้ ไปใช้ที่บ้านและที่โรงเรียน โดยเริ่มจากตนเองก่อน สำหรับการจัดค่ายในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนแกนนำ V-Star ได้รับการพัฒนาศักยภาพที่สร้างสรรค์และหลากหลาย ได้แสดงออกซึ่งความรู้ความสามารถ และได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนภูมิภาคเข้าสู่ระดับประเทศ เพื่อพัฒนาให้เป็นผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรม และเป็นตัวแทนเยาวชนระดับนานาชาติ นำความรู้ความดีความสามารถ พัฒนาสังคมไทยและสังคมโลกให้มีสันติสุขตลอดไปด้วยค่ะ ก็น่าปลื้มปิติใจนะคะ ที่น้องๆเยาวชนคนไทยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดภาคเรียนนะคะ ไปศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฟื้นฟูศีลธรรมโลกด้วยค่ะ และในเช้าแบบนี้นะคะ ก็เป็นเช้าวันดีค่ะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันมหาปวารณาวันออกพรรษานะคะ ก็ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เข้าวัดทำบุญฟังธรรมด้วยกันนะคะทำบุญณวัดใกล้บ้านหรือวัดที่คุ้นเคย ถ้าท่านใดนะคะ สะดวกที่วัดพระธรรมกายก็ขอเรียนเชิญที่หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ มาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนากันนะคะ และเรียนเชิญนะคะ มากันเป็นครอบครัวหรือว่ามากันเป็นหมู่คณะค่ะ เพื่อจะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ แล้วกลับมาติดตามข่าว DMC News ได้ใหม่ในช่วงเวลา 10 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ